บล็อกปิดกั้นธาตุลม สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้ออมก็จะมาทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุมนะคะ ในหัวข้อสถานการณ์ที่พวกคุณกับเขานั้นบล็อกมีการบล็อกมีการปิดกั้นกันนั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random เป็นแบบสุ่มนะไม่สามารถตรงไปกับคนเพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ เราจะมาเช็คกันก่อนนะคะว่าลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นขึ้นมานะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวพฤษภนะคะ แล้วก็มีวันพฤหัสราศีธนู ราศีมีนนะคะ แล้วก็อีกธาตุหนึ่งที่โดดเด่นคือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก เพราะฉะนั้นโดดเด่นที่สุดจะเป็น ธาตุน้ำกับธาตุไฟ นะคะ แล้วก็มี มีนไม่ใช่มีนก็คือเป็นน้ำเนาะมีพฤษภโผล่มานะคะ แล้วก็วันพฤหัสเนาะ ความสัมพันธ์นี้โดดเด่นพวกคุณอาจจะเป็นแฟน นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่สนิทกันมากๆ เช่น <coughs> ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันนะ จะเป็นในเชิงแบบสนิทกันมากๆ ผูกพันกันมากๆ ในฐานะที่แบบสมมติเป็นเจ้านายกับลูกน้อง นะคะ หรือว่าพวกเรามีสังคมเป็นญาติกันก็ได้อย่างเงี้ยสมมตินะ เป็นญาติเป็นคนในบ้านบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ ในบางเคสเป็นผู้ใหญ่ นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆต้องเคยสนิทสนมเคยผูกพันกันมากๆนะคะ หรือเป็นแฟนตัวจริงเนาะแต่ว่าคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะห่างกัน ด้วยเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะเนี่ยห่างกันเพราะว่าอยู่ไกลกัน เพราะว่าเรื่องงานทำให้พวกคุณต้องห่างกันนะคะ หรือว่ามีความห่างเหินกันเนื่องจาก มีการวางมาดวางฟอร์มมีอีโก้นะคะก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะมันเลยเกิด เป็นช่องว่างเป็นระยะเป็น ช่องว่างระยะทางระยะห่างเกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องห่างกันเพราะมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวแปร นะคะอาจจะเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวแปรก็เป็นไปได้หรือว่าการที่ ต้อง ระวังภาพลักษณ์ทางสังคมอะไรบางอย่างก็เลยต้องรู้สึกต้องเว้นระยะกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนาะแต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าพวกคุณอาจจะยัง support อะไรกันหรือเปล่านะการ support การเป็นเจ๊ดันป่าดันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ นะคะไพ่ขยาย2ใบเนี้ยเอาว่าคุณกับเขาอะ ค่อนข้างที่จะรู้จักหาความสุขใส่ตัวเนาะนะคะ ในช่วงที่พวกคุณจะห่างกัน หรือจำเป็นต้องเว้นระยะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเอาว่าหาความสุขใส่ตัวกันได้ดีนะคุณก็มีความสุขประสาคุณได้เขาเองก็เขาก็อยู่ของเขาได้อะมันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้อะนะคะก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแม้จะ ไม่ได้มีกันและกันอยู่อะไรเงี้ยเนาะ นะคะเพราะนั้น keyword ที่สำคัญมากๆคือพวกคุณจะต้องสนิทกันมากๆแล้วก็ผูกพันกันนะคะอย่างที่บอกบางเคสเป็นแฟนตัวจริงนะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ คนในสังคมอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมีความสุขประสาตัวเองแล้ว ไม่สนใจกันไม่ใช่นะเอาว่าคุณยังมีแรงดึงดูดถึงกันอยู่นะคะยังมีแรงดึงดูดถึงกันหรือว่า เป็นเรื่องการงานที่ยังดึงดูดกันไว้เนาะนะคะเอาล่ะลองเช็คดูซิถ้า 60% ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้ามันครึ่งๆกลางๆ 50-50 ไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยใช่ก็จะดูต่อหรือไม่ดูต่ออันนี้แล้วแต่เลยเนาะ อ่ะเรามาดูกันว่าแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะบล็อกปิดกั้นชาวธาตุลมออมมองว่า ยังดูนิ่งๆอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้สาเหตุที่นิ่งเพราะอะไรออมไม่แน่ใจว่าพวกคุณมีการตกลงอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า นะคะแม้ว่าความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกว่าจะดูคลิกถูกใจใช่ผูกพันหรือสนิทกันมากๆนะคะแต่อาจจะมีการตกลงกันว่าเราอาจจะต้องห่างกันนะตกลงกันว่าเราต้องห่างต้องเทต้องแยก นะคะหรือว่ามีการลดสถานะอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ นะคะเนาะก็เลยทำให้ทิศทางโน้มความสัมพันธ์อาจจะยังมีระยะห่างจากกันแต่ความผูกพันยังอยู่มากๆในบางเคสเนี่ยแม้ว่าพวกคุณจะยังต้องรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีความเหงาอ้างว้างบ้างเนี่ยนะคะ แต่ก็ยังมีพลังงานในเชิงไม่อยากจะเสียกันไปเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ในบางเคสอ่ะ อาจจะยังเห็นการตามกันนะคะตามเช่นไรเอ้ยถ้าเกิดมันดูห่างมันดูนิ่งมันดู อะไรเงียบๆไปสักระยะหนึ่งอาจจะยังมีตามบ้างนะคะตามเพื่อให้ยังอยู่ก่อนนะคะแต่ว่าภาพรวมมันจะค่อนข้างนิ่งไง นะคะอย่างที่บอกนะนิ่งเพราะเรื่องงานนิ่งเพราะอีโก้นะคะหรือว่าอ๋อมันนิ่งเพราะจำเป็นต้องรักษาระยะห่างนะคะยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่นะ เนาะแล้วก็ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์สำหรับบางคู่บางกรณีที่ไม่ได้มีการตามกันเลยนะถ้าไม่ได้ตามกันเลยมันจะรู้สึกว่าทำยังไงดียังไม่อยากเสียไปนะทำยังไงดียังไม่อยากจะเสียไปแต่ว่า มันก็ดันติดเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ติดเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมหรือว่าติดเรื่อง การเรื่องงานอะไรแบบนี้เนาะ นะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะ ยังต้อง มีการ เว้นระยะห่างกันต่อไปนะคะหรือว่ายังมีการลดสถานะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ายังมีการส่องกันอยู่นะคะมีการเช็คไพ่ดูหมอส่องกันอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่เหมือนกันเนาะแต่สถานการณ์จะค่อนข้างนิ่งๆหน่อยนะคะจะค่อนข้างนิ่งๆเฉยๆแต่ความรู้สึกผูกพันนะคะ ทีนี้ดูหน่อยสิว่าเขานะคะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาหรือเปล่าค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุลมนะคะเขาอยากให้กลับมาหากันไหมเขาอยากให้คุณกับเขานั้นกลับมาหากันไหม The Fool นะคะชาวกุม Knight of Pentacles Queen of Swords Three of Swords Hangman ใต้สำรับ The Tower นะคะชาววันอังคารพิจิกเมษ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาหากันไหม เหมือนมีกำแพงเนาะ ดูมีกำแพงคือเพราะอะไร สมมุตินะคะว่าการกลับมานั้นยากเพราะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งตั้งแง่ หรือมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้เช่น กลับมาแล้วเนี่ย พลังงานไม่ดีเลยนะคะแบบมันไม่ได้มีความรู้สึกดีๆให้กันนะกลับมาก็เข้มงวดจุกจิกกลับมาก็ตึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็น The Tower คือเอ๊ะมันสงสัยมันจบแล้วหรือเปล่านะก็ยังห้อยหัวรอดูอยู่ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่ว่าที่แน่ๆนะมันจะต้องมีสถานการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าหนักอกหนักใจเนาะถ้าจะกลับมาเนี่ยถามว่ารอไหมมีพลังงานในเชิงรออยู่เหมือนกัน นะคะแต่เนี่ยแหละ บางทีอ่ะมันมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ นะคะหรือคุณกับเขาคนใดคนหนึ่งยังตั้งแง่บางอย่างอยู่นะคะยังจุกจิกยังสามดาบคือยังพูดไม่ดีพูดประชดอยู่ อะไรแบบนี้ นะคะก็เลยคิดหนักเหมือนกันเนาะ การที่จะอยากให้กลับมาก็เลยคิดหนัก แล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะนะคะบล็อกปิดกั้นธาตุลมแล้วเขาจะกลับมาไหม Five of Swords เขาจะกลับมาไหมEight of Swords Eight of Pentacles Ten of Pentacles เขาจะกลับมาไหม King of Pentacles ใต้สำรับ The Chariot นะคะ ไม่ใช่ไพ่ของการกลับมาแต่อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันทำอะไรมากไม่ได้เช่นมันติดเรื่องกำแพงใจติดเรื่องทิฐิมานะ การเอาชนะกันนะคะหรือว่าติดเรื่องทัศนคติมันเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะทีนี้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะมาอยู่สักระยะแล้วล่ะค่ะนะเงื่อนไขข้อจำกัดเป็นเรื่องของทัศนคติการเอาชนะทิฐิมานะก็ได้หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วที่มัน เขาเรียกว่า จะทำให้มันดีอ่ะมันดูลำบากแต่ถามว่าเขายังต้องการคุณไหมเอาว่ามีความต้องการอยู่ เช่นพวกคุณนั้นต้องมีภาพลักษณ์ทางสังคมร่วมกันมีการงานการเงินธุรกิจอะไรร่วมกันบ้านอสังหาที่ดินร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เขาก็เลยรู้สึกว่ายังต้องการสิ่งเหล่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดจะให้เขาเหมือนมาง้อคุณก่อนว่ายากนะ The Chariot มันคือความดื้อ ความเป็นคนหัวแข็งนะความที่ค่อนข้างยึดติดถือมั่นกับการเป็นตัวของตัวเองนะก็เลย ไม่น่าใช่ไพ่ของการที่จะอยากกลับมาแต่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกับเขาบล็อกกันอยู่เขาอาจจะนิ่งๆค่ะนะคะพยายามนิ่ง นะคะแต่ถ้าคุณกับเขาข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องของ สังคมสิ่งแวดล้อมเงินทอง ธุรกิจอะไรเงี้ยแน่นอนมันจะยังเป็นอย่างนั้นแหละนะคะก็อาจจะยังอยู่กันแบบ ตามสิ่งที่มันเป็นน่ะนะ เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม ถ้าติดบล็อกติดปิดกั้นนะยังไงก็ลำบากเนาะ เขาจะกลับมาไหม ออมว่าในความรู้สึกมีพลังงานในลักษณะของความผูกพันแล้วก็คิดถึงนะคะ จริงๆอาจจะยังต้องการโอกาสนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วยังต้องการได้รับความ ใส่ใจสนใจหรือเขาก็ยังแคร์คุณอยู่ก็ได้เนาะเป็นพลังงานของคนที่ยังต้องการให้คุณแคร์หรือ take care ใส่ใจหรือเขายังแคร์คุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า เขายังไม่หายความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะ มันมีเรื่องเสียความรู้สึกกัน มีสถานการณ์ที่ทำให้เขายังต้องประคับประคองตัวเองอยู่เลยนะคะ ยังมีปมมีแผลความรู้สึกแย่ๆในอดีตที่เขา ยังล้างออกไม่ได้หรือว่ายังต้องประคับประคองนะ ก็เลยทำให้ มันถ้าเกิดมันบล็อกปิดกั้นมันก็ติดต่อไม่ได้ แม้จะอยากคุยนะคะ ต่อให้พวกคุณนั้นพบปะพบเจอกันตามสถานที่ต่างๆ หรือตามอะไรต่างๆ ก็ดูจะไม่ได้คุยอะไรกันมากนักนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะกลับมาไหมคำตอบ มีความรู้สึกว่าน่าจะอยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะติดบล็อกติดปิดกั้นมันทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่ลืมอดีต อะไรที่มันไม่ค่อยดี นะคะ หรือว่า ต้องหมุนเงินต้องประคับประคองกรณีรักทางไกลอะเนาะ อาจจะแบบเฮ้ยมันต้องใช้เงินใช้ทองในการเดินทางหรือว่าการที่เราจะกลับมาหากันเนี่ย มันต้องมีความมั่นคงมีอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงก็เลยอาจจะติดขัดนะคะบางเคสติดขัดเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะดูข้อความซิบล็อกปิดกั้นธาตุลมเขาอยากบอกอะไรคุณ บล็อกปิดกั้นธาตุลมเขาอยากบอกคุณว่า เขายังจำนะคะ detail ในวันนั้นๆได้อยู่เลยเป็นวันที่เขาจำอะจดจำอาจจะเป็นวันที่สวยงามเนาะมันมี The Star ขึ้นตรงนี้ด้วยนะ เป็นวันที่เขารู้สึกว่าคิดถึงทีไรก็ใจฟูใจพองนะคะ การตามหาความจริงทำให้เขาอึดอัดเนาะเช่น เขาอยากรู้ความจริงอะไรเกี่ยวกับคุณคุณอยากรู้ความจริงอะไรเกี่ยวกับเขาเขาบอกมันน่าอึดอัดจังเลยอะการตามหาความจริงเนี่ยนะ ถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะมันนิ่งมันบล็อกไม่ปลดบล็อกกันหรือว่าอีโก้ทิฏฐิมานะมันลำบากเนาะนะคะหรือว่าเรื่องเงินเรื่องทองที่มันไม่มั่นคงก็ถึงเวลาแล้วมั้งเนี่ยที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวฉันเองเนี่ยนะต้องหลบไปเลียแผลตัวเอง บางครั้งเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะนะคะบางทีก็ ปิ้งสะดุ้งตื่นกลางดึกก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามาก็คิดถึงเนี่ยแต่เราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปนะคะใต้สำรับเขามองหาคุณทุกที่เลยนะ ทำไมล่ะทำไมเขาถึงบอกว่าเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปคะทำไมนะคะเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยมันไปทำไม Knight of Pentacles บางทีเรื่องเงินจริงอะนะความมั่นคงมันไม่ได้ นะคะทำไมเราต้องปล่อยกันไปหนึ่งดาบ Hermit มีไพ่ชาวกันนะคะทำไมเราในบางเคสเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้ว ฝั่งคุณก็ได้ฝั่งเขาก็ได้เขาก็เลยมองว่างั้นเราก็ต้องปล่อยกันไปเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะแต่อีกนัยยะหนึ่งเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปที่เขาไปส่องไปเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าไปสืบไปส่องไปรู้อะไรมาก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารับรู้มานั้นเฮ้ยมันไม่โอเคเขาถอดใจดีกว่านะคะหรือไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นได้แค่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมีใจให้ไหมก็มีนะแต่ถ้ามันเป็นได้แค่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไม่ต้องการอ่ะไม่ได้อยากเป็นแค่เนี้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะเหตุผลของเขาเนาะเอาล่ะใครอยาก support สนับสนุนหมอออมนะคะใต้คลิปนี้ก็จะมีช่องทางต่างๆนะคะ ให้กดเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับออมหรือว่าบ้านส้มแอปส้มอะไรเงี้ยก็เป็นช่องทางในการอุดหนุนก็ฝากด้วยละกันนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนบาย